เสียงอ่านหนังสือเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวเล่ม 4 เขียนโดยดังตฤณ อ่านโดยโจโฉ ขอบคุณคุณตองพีที่อนุญาตให้ดาวน์โหลดเสียงเปียโนมาประกอบเสียงอ่านนะครับ ขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับคุณรุ่งทิพย์ดวงพยัพที่กรุณาส่งต้นฉบับมาให้อัดเสียง อนุโมทนาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แรงบันดาลใจเล่ม 4 หนังสือเล่มนี้รวบรวมเอาคำถามคำตอบจากคอลัมน์เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวในนิตยสารบางกอกรายสัปดาห์ตั้งแต่ฉบับที่ 2458 จนถึงฉบับที่ 2470 โดยได้ผนวกเอาบทส่งท้ายคือผิดตั้งแต่เกิดซึ่งยังไม่เคยลงตีพิมพ์มาก่อนเข้าไว้ด้วย รวม10 ปีมาแล้วผมเคยจอดรถรอไฟเขียวแถวรัชโยธิน หางตาบังเอิญเหลือบไปที่กระจกมองหลัง เห็นเด็กผู้หญิงตัวกระเปียกถือพวงมาลัยวิ่งเต้นเหมือนตัวละครที่ถูกให้ปล่อยเริงระบำออกมาจากหลังฉาก ดูท่าทางเธอมีความสุขดีคล้ายกำลังวิ่งเล่นอยู่ในบ้านที่ปลอดภัยของตัวเอง มีความสะดุดตาตรงท่าวิ่งของเธอนั่นแหละ อะไรหลายๆอย่างแฝงอยู่ในภาพนั้น ท่าทีแม่อีนางขังขอบกับการมาเร่ขายพวงมาลัยตามท้องถนน ช่างขัดแย้งยิ่งกับวัยไร้เดียงสาที่น่าจะรู้จักแต่ความร่าเริง และการถนอมเลี้ยงดูจากพ่อแม่ ตัวเล็กจ้อยที่เพียงโดนมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวนิดเดียวก็อาจล้มตายได้ สมควรอยู่ในรั้วรอบขอบชิดท่ามกลางการปกป้องที่อบอุ่น แทนการเผชิญภัยอันน่ากลัวกลางถนนหลวงด้วยตัวเปล่ามิใช่เหรอ ขณะที่ผมกำลังนึกตำหนิพ่อแม่ของเด็กอย่างแรงกับการปล่อยให้ลูกมาเสี่ยงตายอย่างนั้น เธอก็รีมาถึงรถผมราวกับรู้ว่าผมกำลังเฝ้ามองเธออยู่ และเมื่อเธอเคาะกระจกเรียกเบาๆ ผมก็เหลือบแลไปหาแล้วเกิดความสะดุดเป็นครั้งที่สอง เพราะได้พบเด็กผู้หญิงที่หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูมากๆคนหนึ่ง ซึ่งทำให้แวบแรกที่เห็น คือความใจหายรู้สึกสงสาร และตัดสินใจลดกระจกลงช่วยซื้อทันที ทั้งที่ก่อนหน้านั้นอยากใจแข็งไม่ต้องการส่งเสริมให้พ่อแม่ของเด็กหากำไรวัยเยาว์ของลูกสาวเยี่ยงนี้เลย ผมให้แบงค์20ไป2ใบเปล่าๆบอกเธอว่าไม่ต้องเอาพวงมาลัยมาหรอกเอาไปเลย แต่พอเลื่อนกระจกขึ้น ก็เห็นแม่หนูยังคอมองหน้าผมเหมือนฉงน และยังคงรอรีด้วยท่าทีอิดออดไม่ยอมจากไปไหน ผมพยายามไม่สนใจ แต่เธอก็เคาะกระจกอีก ผมจึงต้องลดกระจกลงฟังเสียงอ้อนวอนของเธอ เธอขอให้รับพวงมาลัยไปเถอะพอหมดแล้วหนูจะได้กลับบ้านเร็วๆไงคะ ผมตัดสินใจเลื่อนกระจกลงและขอซื้อพวงมาลัยที่เหลือมาเกือบทั้งหมด ดูเหมือนหลงอยู่พวงเดียวเพราะเศษแบงค์ในกระเป๋าไม่พอกับจำนวน พอเธอรับเงินไปผมก็สั่งสั้นๆว่า หมดแล้วต้องสัญญาว่าจะรีบกลับบ้านจริงๆนะ เธอก็ตอบมาเสียงจ่อยๆทันทีว่าค่ะค่ะ หมดพวงนี้แล้วหนูก็กลับบ้านแล้วล่ะนะ การตอบกลับแบบสำนวนคำนั้น ทำให้ผมทราบทันทีว่า เคยมีคนสั่งเสียแบบผมมาหลายหน คงจะด้วยความห่วงใยที่ไม่แตกต่างกันเลย เธอวิ่งจากไปผมเลื่อนกระจกปิด พอไฟเขียวก็ขับรถจากมาจากแยกไฟแดงนั้น แล้วก็ค่อยๆรู้สึกว่าตัวเองคิดช้าเกินไป ใจผมไม่ได้ต้องการขับรถจากมา แต่ต้องการรับเด็กขึ้นรถกลับไปส่งบ้านขอดูหน้าพ่อแม่เด็ก อาจเพื่อถามว่า จะเอาเท่าไหร่ถ้าไม่ต้องใจร้ายกับลูกอย่างนี้ ซุ้มเสียงและหน้าตาของเธอติดตามผมมาตลอดทางกลับบ้าน เธอเป็นเด็กแปลกหน้าที่พูดแค่ไม่กี่คำก็มีเสียงติดหูผมได้ และทำให้ผมน้ำตาไหลเป็นทางได้ ผมให้เงินเปล่าๆเธอก็ไม่เอา จะตื้อให้รับของมาเพื่อความยุติธรรม รู้สึกว่าใจเธอช่างใส่ซื่อน่าเอ็นดูเหลือเกิน ไม่ใช่เด็กขายพวงมาลัยทุกคนที่ประทับอยู่ในความทรงจำของผมลึกซึ้งเท่านี้ หรือจะเรียกว่าเกิดความสงสารเด็กคนไหนขนาดนั้นมาก่อนเลย บอกตัวเองมาตลอดว่าไม่เคยอยากมีลูก แต่เพียงยินเสียงใสบริสุทธิ์ของเธอแล้ว ได้คิดว่า ถ้าจะอยากมีลูกสักคน ก็คงเพราะมีเสียงเพราะพริ้งที่สุดในโลกติดหูอยู่อย่างนี้เอง ครั้งนั้นต่อให้ผมยังไม่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดและกรรมวิบาก ก็คงเริ่มเชื่อได้แล้ว หากคนเราไม่เคยมีความสัมพันธ์ต่อกันมา เหตุใดเยื่อใยและความรู้สึกผูกพันจึงเหนียวแน่นขนาดนี้ ชั่วเวลาเพียงไม่กี่นาทีที่ปรากฏตัวต่อกัน แม้กระทั่งปัจจุบันที่กำลังย้อนนึกและเขียนถึงเธอ ก็ได้แต่เสียดายที่ไม่รีบตัดสินใจทำอย่างใดอย่างหนึ่งในขณะยังมีโอกาส ถ้าคิดช่วยก็ต้องได้วิธีช่วยที่เหมาะสมเข้าสักทาง อย่างไรเด็กคงมีพ่อมีแม่ เรื่องจะรับไว้ในอุปการะหรือชุบเลี้ยงกับมือคงไม่ง่าย วันต่อมาเลยวางอุเบกขาตามหลักพรหมวิหารข้อสุดท้าย คือเมื่อมีเมตตาปรารถนาให้เธอเป็นสุข แต่ไม่เห็นทางช่วยได้ ก็ต้องทำใจตามพุทธพจน์ที่ว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เด็กตัวจ้อยบนท้องถนนที่เต็มไปด้วยรถใหญ่และไอพิษคนนั้นมาจากไหน ถ้าตอบตามภูมิศาสตร์ผมอาจบอกหลักแหล่งที่อยู่ของเธอไม่ถูก แต่ถ้าตอบตามหลักกรรมวิบาก ก็คงบอกได้ว่า ความน่ารักของเธอมาจากกรรมดีส่วนหนึ่ง ความยากลำบากในวัยเยาว์ของเธอ มาจากกรรมร้ายอีกส่วนหนึ่ง เมื่อวางอุเบกขาได้สนิทในคราวนั้น ผมเกิดความเข้าใจคำว่า กรรมคือที่พึ่งของตนอย่างลึกซึ้ง ในวัยเด็กผมไม่ต้องไปขายพวงมาลัยก็เพราะผมมีกรรมเก่าเป็นที่พึ่ง คือได้มาพึ่งพาพ่อแม่ที่ไม่ขาดแคลนจนต้องส่งลูกไปเสี่ยงภัย ส่วนเธอคนนั้นไม่มีกรรมเก่าเป็นที่พึ่งในต้นวัย ก็เลยต้องมาอาศัยถนนเป็นสนามเด็กเล่น วิ่งเร่ขายของราวกับเห็นนรกเป็นสวรรค์ หากหนูน้อยคนนั้นเคยได้เรียนรู้หลักกรรมวิบาก และเคยศรัทธาว่าทำทานมีผล รักษาศีลมีผล เธอก็อาจเร่งทำดีโดยส่วนเดียว ไม่พลาดที่ส่วนใดส่วนหนึ่ง ชีวิตปัจจุบันคงสบายกว่านี้ และมีกรรมดีเป็นที่พึ่งตั้งแต่อ้อนแต่ออก คนเราจะเป็นที่พึ่งให้ตัวเองก็ต้องรู้ว่าทำกรรมใดเป็นคุณจะได้ทำให้มาก และต้องรู้ว่าทำกรรมใดเป็นโทษ จะได้ไม่หลงไปทำหรือทำให้น้อยที่สุด เมื่อรู้จริงในเรื่องกรรม นอกจากช่วยตัวเองได้ดีแล้ว ก็อาจมีโอกาสช่วยบอกช่วยให้ความรู้เป็นที่พึ่งแก่คนอื่นอีกด้วย ผมขออธิษฐานว่าเมื่อเด็กขายพวงมาลัยคนนั้นโตพอ จะได้อ่านหนังสือเล่มนี้บรรทัดนี้ เพื่อความมีศรัทธาในกรรมวิบาก และไม่ต้องหลงเกิดมาลำบากเหมือนชาตินี้อีก ลงชื่อ ดังตฤณ สิงหาคม พุทธศักราช 2548 เสียงอ่านหนังสือเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวเล่ม 4 เขียนโดยดังตฤณ อ่านโดยโจโฉ ขอบคุณคุณตองพีที่อนุญาตให้ดาวน์โหลดเสียงเปียโนมาประกอบเสียงอ่านนะครับขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับคุณรุ่งทิพย์ดวงพยัพที่กรุณาส่งต้นฉบับมาให้อัดเสียง อนุโมทนาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แรงบันดาลใจเล่ม 4 หนังสือเล่มนี้รวบรวมเอาคำถามคำตอบจากคอลัมน์เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวในนิตยสารบางกอกรายสัปดาห์ตั้งแต่ฉบับที่ 2458 จนถึงฉบับที่ 2470 โดยได้ผนวกเอาบทส่งท้ายคือผิดตั้งแต่เกิดซึ่งยังไม่เคยลงตีพิมพ์มาก่อนเข้าไว้ด้วย รวม10 ปีมาแล้วผมเคยจอดรถรอไฟเขียวแถวรัชโยธิน หางตาบังเอิญเหลือบไปที่กระจกมองหลัง เห็นเด็กผู้หญิงตัวกระเปียกถือพวงมาลัยวิ่งเต้นเหมือนตัวละครที่ถูกให้ปล่อยเริงระบำออกมาจากหลังฉาก ดูท่าทางเธอมีความสุขดีคล้ายกำลังวิ่งเล่นอยู่ในบ้านที่ปลอดภัยของตัวเอง มีความสะดุดตาตรงท่าวิ่งของเธอนั่นแหละ อะไรหลายๆอย่างแฝงอยู่ในภาพนั้น ท่าทีแม่อีนางขังขอบกับการมาเร่ขายพวงมาลัยตามท้องถนน ช่างขัดแย้งยิ่งกับวัยไร้เดียงสาที่น่าจะรู้จักแต่ความร่าเริง และการถนอมเลี้ยงดูจากพ่อแม่ ตัวเล็กจ้อยที่เพียงโดนมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวนิดเดียวก็อาจล้มตายได้ สมควรอยู่ในรั้วรอบขอบชิดท่ามกลางการปกป้องที่อบอุ่น แทนการเผชิญภัยอันน่ากลัวกลางถนนหลวงด้วยตัวเปล่ามิใช่เหรอ ขณะที่ผมกำลังนึกตำหนิพ่อแม่ของเด็กอย่างแรงกับการปล่อยให้ลูกมาเสี่ยงตายอย่างนั้น เธอก็รีมาถึงรถผมราวกับรู้ว่าผมกำลังเฝ้ามองเธออยู่ และเมื่อเธอเคาะกระจกเรียกเบาๆ ผมก็เหลือบแลไปหาแล้วเกิดความสะดุดเป็นครั้งที่สอง เพราะได้พบเด็กผู้หญิงที่หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูมากๆคนหนึ่ง ซึ่งทำให้แวบแรกที่เห็น คือความใจหายรู้สึกสงสาร และตัดสินใจลดกระจกลงช่วยซื้อทันที ทั้งที่ก่อนหน้านั้นอยากใจแข็งไม่ต้องการส่งเสริมให้พ่อแม่ของเด็กหากำไรวัยเยาว์ของลูกสาวเยี่ยงนี้เลย ผมให้แบงค์20ไป2ใบเปล่าๆ บอกเธอว่าไม่ต้องเอาพวงมาลัยมาหรอกเอาไปเลย แต่พอเลื่อนกระจกขึ้น ก็เห็นแม่หนูยังคอมองหน้าผมเหมือนฉงน และยังคงรอรีด้วยท่าทีอิดออดไม่ยอมจากไปไหน ผมพยายามไม่สนใจ แต่เธอก็เคาะกระจกอีก ผมจึงต้องลดกระจกลงฟังเสียงอ้อนวอนของเธอ เธอขอให้รับพวงมาลัยไปเถอะพอหมดแล้วหนูจะได้กลับบ้านเร็วๆไงคะ ผมตัดสินใจเลื่อนกระจกลงและขอซื้อพวงมาลัยที่เหลือมาเกือบทั้งหมด ดูเหมือนหลงอยู่พวงเดียวเพราะเศษแบงค์ในกระเป๋าไม่พอกับจำนวน พอเธอรับเงินไปผมก็สั่งสั้นๆว่า หมดแล้วต้องสัญญาว่าจะรีบกลับบ้านจริงๆนะ เธอก็ตอบมาเสียงจ่อยๆทันทีว่าค่ะค่ะ หมดพวงนี้แล้วหนูก็กลับบ้านแล้วล่ะนะ การตอบกลับแบบสำนวนคำนั้น ทำให้ผมทราบทันทีว่า เคยมีคนสั่งเสียแบบผมมาหลายหน คงจะด้วยความห่วงใยที่ไม่แตกต่างกันเลย เธอวิ่งจากไปผมเลื่อนกระจกปิด พอไฟเขียวก็ขับรถจากมาจากแยกไฟแดงนั้น แล้วก็ค่อยๆรู้สึกว่าตัวเองคิดช้าเกินไป ใจผมไม่ได้ต้องการขับรถจากมา แต่ต้องการรับเด็กขึ้นรถกลับไปส่งบ้านขอดูหน้าพ่อแม่เด็ก อาจเพื่อถามว่า จะเอาเท่าไหร่ถ้าไม่ต้องใจร้ายกับลูกอย่างนี้ ซุ้มเสียงและหน้าตาของเธอติดตามผมมาตลอดทางกลับบ้าน เธอเป็นเด็กแปลกหน้าที่พูดแค่ไม่กี่คำก็มีเสียงติดหูผมได้ และทำให้ผมน้ำตาไหลเป็นทางได้ ผมให้เงินเปล่าๆเธอก็ไม่เอาจะตื้อให้รับของมาเพื่อความยุติธรรม รู้สึกว่าใจเธอช่างใสซื่อน่าเอ็นดูเหลือเกิน ไม่ใช่เด็กขายพวงมาลัยทุกคนที่ประทับอยู่ในความทรงจำของผมลึกซึ้งเท่านี้ หรือจะเรียกว่าเกิดความสงสารเด็กคนไหนขนาดนั้นมาก่อนเลย บอกตัวเองมาตลอดว่าไม่เคยอยากมีลูก แต่เพียงยินเสียงใสบริสุทธิ์ของเธอแล้วได้คิดว่า ถ้าจะอยากมีลูกสักคน ก็คงเพราะมีเสียงเพราะพริ้งที่สุดในโลกติดหูอยู่อย่างนี้เอง ครั้งนั้นต่อให้ผมยังไม่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดและกรรมวิบาก ก็คงเริ่มเชื่อได้แล้ว หากคนเราไม่เคยมีความสัมพันธ์ต่อกันมา เหตุใดเยื่อใยและความรู้สึกผูกพันจึงเหนียวแน่นขนาดนี้ ชั่วเวลาเพียงไม่กี่นาทีที่ปรากฏตัวต่อกัน แม้กระทั่งปัจจุบันที่กำลังย้อนนึกและเขียนถึงเธอ ก็ได้แต่เสียดายที่ไม่รีบตัดสินใจทำอย่างใดอย่างหนึ่งในขณะยังมีโอกาส ถ้าคิดช่วยก็ต้องได้วิธีช่วยที่เหมาะสมเข้าสักทาง อย่างไรเด็กคงมีพ่อมีแม่ เรื่องจะรับไว้ในอุปการะหรือชุบเลี้ยงกับมือคงไม่ง่าย วันต่อมาเลยวางอุเบกขาตามหลักพรหมวิหารข้อสุดท้าย คือเมื่อมีเมตตาปรารถนาให้เธอเป็นสุข แต่ไม่เห็นทางช่วยได้ ก็ต้องทำใจตามพุทธพจน์ที่ว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เด็กตัวจ้อยบนท้องถนนที่เต็มไปด้วยรถใหญ่และไอพิษคนนั้นมาจากไหน ถ้าตอบตามภูมิศาสตร์ผมอาจบอกหลักแหล่งที่อยู่ของเธอไม่ถูก แต่ถ้าตอบตามหลักกรรมวิบาก ก็คงบอกได้ว่า ความน่ารักของเธอมาจากกรรมดีส่วนหนึ่ง ความยากลำบากในวัยเยาว์ของเธอ มาจากกรรมร้ายอีกส่วนหนึ่ง เมื่อวางอุเบกขาได้สนิทในคราวนั้น ผมเกิดความเข้าใจคำว่า กรรมคือที่พึ่งของตนอย่างลึกซึ้ง ในวัยเด็กผมไม่ต้องไปขายพวงมาลัยก็เพราะผมมีกรรมเก่าเป็นที่พึ่ง คือได้มาพึ่งพาพ่อแม่ที่ไม่ขาดแคลนจนต้องส่งลูกไปเสี่ยงภัย ส่วนเธอคนนั้นไม่มีกรรมเก่าเป็นที่พึ่งในต้นวัย ก็เลยต้องมาอาศัยถนนเป็นสนามเด็กเล่น วิ่งเร่ขายของราวกับเห็นนรกเป็นสวรรค์ หากหนูน้อยคนนั้นเคยได้เรียนรู้หลักกรรมวิบาก และเคยศรัทธาว่าทำทานมีผล รักษาศีลมีผล เธอก็อาจเร่งทำดีโดยส่วนเดียว ไม่พลาดที่ส่วนใดส่วนหนึ่ง ชีวิตปัจจุบันคงสบายกว่านี้ และมีกรรมดีเป็นที่พึ่งตั้งแต่อ้อนแต่ออก คนเราจะเป็นที่พึ่งให้ตัวเองก็ต้องรู้ว่าทำกรรมใดเป็นคุณจะได้ทำให้มาก และต้องรู้ว่าทำกรรมใดเป็นโทษ จะได้ไม่หลงไปทำหรือทำให้น้อยที่สุด เมื่อรู้จริงในเรื่องกรรม นอกจากช่วยตัวเองได้ดีแล้ว ก็อาจมีโอกาสช่วยบอกช่วยให้ความรู้เป็นที่พึ่งแก่คนอื่นอีกด้วย ผมขออธิษฐานว่าเมื่อเด็กขายพวงมาลัยคนนั้นโตพอ จะได้อ่านหนังสือเล่มนี้บรรทัดนี้ เพื่อความมีศรัทธาในกรรมวิบาก และไม่ต้องหลงเกิดมาลำบากเหมือนชาตินี้อีก ลงชื่อ ดังตฤณ สิงหาคม พุทธศักราช 2548 เสียงอ่านหนังสือเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวเล่ม 4 เขียนโดยดังตฤณ อ่านโดยโจโฉ ขอบคุณคุณตองพีที่อนุญาตให้ดาวน์โหลดเสียงเปียโนมาประกอบเสียงอ่านนะครับขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับคุณรุ่งทิพย์ดวงพยัพที่กรุณาส่งต้นฉบับมาให้อัดเสียง อนุโมทนาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แรงบันดาลใจเล่ม 4 หนังสือเล่มนี้รวบรวมเอาคำถามคำตอบจากคอลัมน์เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวในนิตยสารบางกอกรายสัปดาห์ตั้งแต่ฉบับที่ 2458 จนถึงฉบับที่ 2470 โดยได้ผนวกเอาบทส่งท้ายคือผิดตั้งแต่เกิดซึ่งยังไม่เคยลงตีพิมพ์มาก่อนเข้าไว้ด้วย รวม10 ปีมาแล้วผมเคยจอดรถรอไฟเขียวแถวรัชโยธิน หางตาบังเอิญเหลือบไปที่กระจกมองหลัง เห็นเด็กผู้หญิงตัวกระเปียกถือพวงมาลัยวิ่งเต้นเหมือนตัวละครที่ถูกให้ปล่อยเริงระบำออกมาจากหลังฉาก ดูท่าทางเธอมีความสุขดีคล้ายกำลังวิ่งเล่นอยู่ในบ้านที่ปลอดภัยของตัวเอง มีความสะดุดตาตรงท่าวิ่งของเธอนั่นแหละ อะไรหลายๆอย่างแฝงอยู่ในภาพนั้น ท่าทีแม่อีนางขังขอบกับการมาเร่ขายพวงมาลัยตามท้องถนน ช่างขัดแย้งยิ่งกับวัยไร้เดียงสาที่น่าจะรู้จักแต่ความร่าเริง และการถนอมเลี้ยงดูจากพ่อแม่ ตัวเล็กจ้อยที่เพียงโดนมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวนิดเดียวก็อาจล้มตายได้ สมควรอยู่ในรั้วรอบขอบชิดท่ามกลางการปกป้องที่อบอุ่น แทนการเผชิญภัยอันน่ากลัวกลางถนนหลวงด้วยตัวเปล่ามิใช่เหรอ ขณะที่ผมกำลังนึกตำหนิพ่อแม่ของเด็กอย่างแรงกับการปล่อยให้ลูกมาเสี่ยงตายอย่างนั้น เธอก็รีมาถึงรถผมราวกับรู้ว่าผมกำลังเฝ้ามองเธออยู่ และเมื่อเธอเคาะกระจกเรียกเบาๆ ผมก็เหลือบแลไปหาแล้วเกิดความสะดุดเป็นครั้งที่สอง เพราะได้พบเด็กผู้หญิงที่หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูมากๆคนหนึ่ง ซึ่งทำให้แวบแรกที่เห็น คือความใจหายรู้สึกสงสาร และตัดสินใจลดกระจกลงช่วยซื้อทันที ทั้งที่ก่อนหน้านั้นอยากใจแข็งไม่ต้องการส่งเสริมให้พ่อแม่ของเด็กหากำไรวัยเยาว์ของลูกสาวเยี่ยงนี้เลย ผมให้แบงค์20ไป2ใบเปล่าๆบอกเธอว่าไม่ต้องเอาพวงมาลัยมาหรอกเอาไปเลย แต่พอเลื่อนกระจกขึ้น ก็เห็นแม่หนูยังคอมองหน้าผมเหมือนฉงน และยังคงรอรีด้วยท่าทีอิดออดไม่ยอมจากไปไหน ผมพยายามไม่สนใจ แต่เธอก็เคาะกระจกอีก ผมจึงต้องลดกระจกลงฟังเสียงอ้อนวอนของเธอ เธอขอให้รับพวงมาลัยไปเถอะพอหมดแล้วหนูจะได้กลับบ้านเร็วๆไงคะ ผมตัดสินใจเลื่อนกระจกลงและขอซื้อพวงมาลัยที่เหลือมาเกือบทั้งหมด ดูเหมือนหลงอยู่พวงเดียวเพราะเศษแบงค์ในกระเป๋าไม่พอกับจำนวน พอเธอรับเงินไปผมก็สั่งสั้นๆว่า หมดแล้วต้องสัญญาว่าจะรีบกลับบ้านจริงๆนะ เธอก็ตอบมาเสียงจ่อยๆทันทีว่าค่ะค่ะ หมดพวงนี้แล้วหนูก็กลับบ้านแล้วล่ะนะ การตอบกลับแบบสำนวนคำนั้น ทำให้ผมทราบทันทีว่า เคยมีคนสั่งเสียแบบผมมาหลายหน คงจะด้วยความห่วงใยที่ไม่แตกต่างกันเลย เธอวิ่งจากไปผมเลื่อนกระจกปิด พอไฟเขียวก็ขับรถจากมาจากแยกไฟแดงนั้น แล้วก็ค่อยๆรู้สึกว่าตัวเองคิดช้าเกินไป ใจผมไม่ได้ต้องการขับรถจากมา แต่ต้องการรับเด็กขึ้นรถกลับไปส่งบ้านขอดูหน้าพ่อแม่เด็ก อาจเพื่อถามว่า จะเอาเท่าไหร่ถ้าไม่ต้องใจร้ายกับลูกอย่างนี้ ซุ้มเสียงและหน้าตาของเธอติดตามผมมาตลอดทางกลับบ้าน เธอเป็นเด็กแปลกหน้าที่พูดแค่ไม่กี่คำก็มีเสียงติดหูผมได้ และทำให้ผมน้ำตาไหลเป็นทางได้ ผมให้เงินเปล่าๆเธอก็ไม่เอา จะตื้อให้รับของมาเพื่อความยุติธรรม รู้สึกว่าใจเธอช่างใส่ซื่อน่าเอ็นดูเหลือเกิน ไม่ใช่เด็กขายพวงมาลัยทุกคนที่ประทับอยู่ในความทรงจำของผมลึกซึ้งเท่านี้ หรือจะเรียกว่าเกิดความสงสารเด็กคนไหนขนาดนั้นมาก่อนเลย บอกตัวเองมาตลอดว่าไม่เคยอยากมีลูก แต่เพียงยินเสียงใสบริสุทธิ์ของเธอแล้ว ได้คิดว่า ถ้าจะอยากมีลูกสักคน ก็คงเพราะมีเสียงเพราะพริ้งที่สุดในโลกติดหูอยู่อย่างนี้เอง ครั้งนั้นต่อให้ผมยังไม่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดและกรรมวิบาก ก็คงเริ่มเชื่อได้แล้ว หากคนเราไม่เคยมีความสัมพันธ์ต่อกันมา เหตุใดเยื่อใยและความรู้สึกผูกพันจึงเหนียวแน่นขนาดนี้ ชั่วเวลาเพียงไม่กี่นาทีที่ปรากฏตัวต่อกัน แม้กระทั่งปัจจุบันที่กำลังย้อนนึกและเขียนถึงเธอ ก็ได้แต่เสียดายที่ไม่รีบตัดสินใจทำอย่างใดอย่างหนึ่งในขณะยังมีโอกาส ถ้าคิดช่วยก็ต้องได้วิธีช่วยที่เหมาะสมเข้าสักทาง อย่างไรเด็กคงมีพ่อมีแม่ เรื่องจะรับไว้ในอุปการะหรือชุบเลี้ยงกับมือคงไม่ง่าย วันต่อมาเลยวางอุเบกขาตามหลักพรหมวิหารข้อสุดท้าย คือเมื่อมีเมตตาปรารถนาให้เธอเป็นสุข แต่ไม่เห็นทางช่วยได้ ก็ต้องทำใจตามพุทธพจน์ที่ว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เด็กตัวจ้อยบนท้องถนนที่เต็มไปด้วยรถใหญ่และไอพิษคนนั้นมาจากไหน ถ้าตอบตามภูมิศาสตร์ผมอาจบอกหลักแหล่งที่อยู่ของเธอไม่ถูก แต่ถ้าตอบตามหลักกรรมวิบาก ก็คงบอกได้ว่า ความน่ารักของเธอมาจากกรรมดีส่วนหนึ่ง ความยากลำบากในวัยเยาว์ของเธอ มาจากกรรมร้ายอีกส่วนหนึ่ง เมื่อวางอุเบกขาได้สนิทในคราวนั้น ผมเกิดความเข้าใจคำว่า กรรมคือที่พึ่งของตนอย่างลึกซึ้ง ในวัยเด็กผมไม่ต้องไปขายพวงมาลัยก็เพราะผมมีกรรมเก่าเป็นที่พึ่ง คือได้มาพึ่งพาพ่อแม่ที่ไม่ขาดแคลนจนต้องส่งลูกไปเสี่ยงภัย ส่วนเธอคนนั้นไม่มีกรรมเก่าเป็นที่พึ่งในต้นวัย ก็เลยต้องมาอาศัยถนนเป็นสนามเด็กเล่น วิ่งเร่ขายของราวกับเห็นนรกเป็นสวรรค์ หากหนูน้อยคนนั้นเคยได้เรียนรู้หลักกรรมวิบาก และเคยศรัทธาว่าทำทานมีผล รักษาศีลมีผล เธอก็อาจเร่งทำดีโดยส่วนเดียว ไม่พลาดที่ส่วนใดส่วนหนึ่ง ชีวิตปัจจุบันคงสบายกว่านี้ และมีกรรมดีเป็นที่พึ่งตั้งแต่อ้อนแต่ออก คนเราจะเป็นที่พึ่งให้ตัวเองก็ต้องรู้ว่าทำกรรมใดเป็นคุณจะได้ทำให้มาก และต้องรู้ว่าทำกรรมใดเป็นโทษจะได้ไม่หลงไปทำหรือทำให้น้อยที่สุด เมื่อรู้จริงในเรื่องกรรม นอกจากช่วยตัวเองได้ดีแล้ว ก็อาจมีโอกาสช่วยบอกช่วยให้ความรู้เป็นที่พึ่งแก่คนอื่นอีกด้วย ผมขออธิษฐานว่าเมื่อเด็กขายพวงมาลัยคนนั้นโตพอ จะได้อ่านหนังสือเล่มนี้บรรทัดนี้ เพื่อความมีศรัทธาในกรรมวิบาก และไม่ต้องหลงเกิดมาลำบากเหมือนชาตินี้อีก ลงชื่อ ดังตฤณ สิงหาคม พุทธศักราช 2548